วันนี้จะพาข้ามชายแดนโรมาเนียกันค่ะ เผื่อใครยังไม่รู้นะคะ โรมาเนียกับบัลแกเรียเนี่ยเพิ่งเข้ามาเป็นสมาชิกเชงเก้นเมื่อปลายเดือนมีนานี่เอง ด้วยความที่ยังมีการโต้เถียงกันนะคะ พรมแดนทางบกเนี่ยก็ยังไม่เปิดร้อยเปอร์เซ็นต์แปลว่าเวลาที่เราจะขับเข้าประเทศสองประเทศเนี้ยเรายังต้องผ่านด่านตรวจอยู่ วันนี้เราก็จะพาไปดูกันนะคะ ว่าด่านหน้าตายังไงต้องโชว์เอกสารอะไรบ้างใช้เวลานานไหม
สิ่งที่เราต้องเตรียมให้เจ้าหน้าที่ดูนะคะ ก็มีตามนี้เลยพาสปอร์ตวีซ่าเชงเก้นใบขับขี่ใบจดทะเบียนรถแล้วก็ใบประกันรถ
ใครที่มาเที่ยวนะคะ ก็ใช้ใบขับขี่สากลได้เนาะแต่ว่าเรามีใบขับขี่ของยุโรปแล้วก็จะง่ายเลย
อันดับแรกนะคะ ก่อนเข้าประเทศก็ต้องซื้อ vignette ด้วยนะ
Vignette นะคะก็คือการซื้อสิทธิ์ให้เราสามารถขับบนทางด่วนได้แต่ละประเทศจะแยกกันนะคะ
ซึ่งแต่
ต้องซื้อทุกครั้งที่เข้าแต่ละประเทศนะก็จะเป็นหน้าตาด่านนะคะ
อันนี้
วันนี้คนไม่เยอะมาก เข้ามาถึงนะคะ เราต้องผ่านด่านสองครั้งคือประเทศที่เราออกมา
ด่านแรก
แล้วก็ด่านที่สองคือประเทศที่เรากำลังจะเข้า มันก็จะเหมือนเวลาที่เรานั่งเครื่องบินนะคะ ที่จะต้องผ่านตมแล้วเขาก็จะประทับตาบนพาสปอร์ตให้เราใช้เวลาประมาณ
วันนี้
สามสิบ นาทีค่ะ ไม่นาน เข้ามาที่โรมาเนียแล้ว ใครสนใจคอร์สเรียนเยอรมันหรือหนังสือสรุป grammar ก็ add ไลน์หน้า TikTok มาได้เลยค่ะ มีทดลองเรียนฟรีทดลองอ่านฟรีด้วยนะ